Long jump long jump long jump วันนี้จะถึงไปนู่นเลยนะ เพราะว่ามันยาวมาก หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์สาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด หนึ่งแล้วนะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง เพื่อนทำไมถึงไม่ไป เดี๋ยวมันแรงแดงทำไมถึงมันแดงแดงแปลว่ายาก สองสามสองสี่สองห้าสองหก สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองอุ้ยใช่สามแล้ว โอเค โอเค ไป ไป มันใช้นานมาก ถึงห้าสิบแล้ว ถึงห้าสิบ ถึงห้าสิบ เย้ด่านที่ห้าสิบ เพราะว่ามันติดด่านหนึ่ง ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ โอ้ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบโอ้ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า โอ้โห ทำไมถึงมัน วัด ไปถึงเก้าสิบหก ทำไมถึงมันไม่นิ่งเลยอะโอเค โอ้ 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 เก้าจุดเก้า สิบเวอร์ โอ้ยากยากยาก เว้ย <laughs> เพื่อนคะมันง่ายมากไม่ต้องไม่ต้องกระโดดแบบค่อยๆ โอ้ ว้า เฮ้เฮ้ ว้า เย้ โอ้ ฮ่า ฮ่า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  ถึงแค่สิบสองสามนะ โอ้ my god ว้า โอ้ สองจุดห้า โอ้ย โอ้ย เออเออใช้แดนคลิปไม่เป็นอะแดนคลิป อี ทู อะ โอ้ย ทำแบบนี้ โอ้ โอ้ย ยากมาก ไม่เอาแล้วไม่เอา โอเค มันจบแล้วนะ มันห้านาทีแล้ว โอเค บายบาย